เคยแช่น้ำร้อนเวลาซักปั่นหมาดผ้ายับรีดยากมากเลย ใช่เลยค่ะ เวลาที่ใช้น้ำร้อน ผ้าจะยับกว่าการซักปกติค่ะแม่กบขออนุญาตแนะนำว่าถ้ามีความจำเป็นต้องใช้น้ำร้อนในการซักผ้า ตอนเราแช่ผ้าอย่าอัดผ้าแน่นจนเกินไปนะคะ ให้เขาได้มีพื้นที่ขยับบ้าง เวลาซักเสร็จผ้าจะยับน้อยลงค่ะ ส่วนคอมเมนต์นี้ที่ถามว่าแม่กบใช้เตารีดยี่ห้ออะไรใช้ดีไหมแม่กบใช้เตารีดไอน้ำแยกหม้อต้มของฟิลิปรุ่น PSG 3000 ค่ะกำลังไฟ 2,400 วัตต์แรงดันไอน้ำ 6 บาร์เลย ตัวนี้แม่กบใช้มา 3 ปีแล้วค่ะ ชอบมากๆ แรงดันไอน้ำดีรีดเรียบไวมาก ประหยัดแรงประหยัดเวลาทำให้การรีดผ้าของแม่กบไม่ได้น่าเบื่ออีกต่อไป แม่กบว่าการมีเตารีดดีๆสักตัว มันช่วยให้เรารู้สึกสนุกกับการรีดผ้าขึ้นเยอะเลยนะคะแม่กบขอบคุณมากๆเลยสำหรับคอมเมนต์ที่ทั้งแบ่งปันประสบการณ์ ทั้งสอบถามข้อมูลต่างๆ มันน่ารักมากๆเลยค่ะ กลับมาที่เตารีดอีกทีนึง ตัวนี้แม่กบเชียร์นะคะ ลองไปหาดูนะ ราคาไม่แรงแต่สำหรับคุณภาพแม่กบว่าใช้ได้เลยล่ะ คลิปนี้ถ้าพอเป็นประโยชน์อยู่บ้าง แม่กบฝากกดแชร์ กดคอมเมนต์ให้แม่กบด้วยได้ไหมคะ